สวัสดีครับผมมีครับจัดเต็มเลย <laughs> ตัวนี้โอ้โหมานานแล้วไม่ได้ทำรีวิวสักทีนะเป็น PGI John Wick นะครับผม รุ่น มีR34-1นะครับผมในกล่องก็ไม่มีอะไรนะฮะเนาะโอเคเปิดให้ดูกัน มีจะเป็นคู่มือนะครับสวยงามก็คู่มือการใช้งานที่ปลอดภัยนะครับโอเคนะก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ครับผม option ก็ราคาเปิดตัวที่ 5,500 5,000 ถ้วนนะไม่ใช่พูดผิดนะครับบางทีก็พูดผิดพูดถูกนะขออภัยด้วยนะก็นะฮะนำไปแล้วโปรโมชั่นโอ้โหคุ้มนะฮะพร้อมเล่นนะครับผมแก๊สไปเลยนะนี่เป็นรุ่นแก๊สกระป๋องเนาะแก๊สลายพรางหนึ่งกระป๋องตู้บีพันนัดนะครับ speed loader ไว้โหลดกระสุนนะแล้วก็เป้า10 แผ่นซิลิโคนบำรุงรักษาโอ้โหไปก็ครบเลยครับฟังก์ชัน พร้อมส่งฟรีนะครับสนใจทักมานะครับรุ่นนี้น่าสะสม เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักไปเลยเนาะ ส่วนใหญ่ที่ต้องรีบชั่งเดี๋ยวจะลืม <laughs> เพราะเราชอบลืม ก็ไม่ได้รีบนะแต่บางทีมันก็จะต้องทำหลายอย่าง โอเคนะครับน้ำหนักเท่าไหร่
8.3
โอเค นะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผม ก็จะไปเลยนะครับรู้สึกว่าเราจะเติมแก๊สเติมเลยฮะเนาะแล้วก็ขึ้นลำเลยฮะ ก็ไปนะฮะ ไม่รีรอนะครับผมงั้นเราต้องพร้อมฮะโอเคนะครับ โอ้โหแรงหรือเปล่า361.2โหแรงนะครับเนี่ยเกือบ400ปืนสั้นนี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยถึงนะฮะ เอาทีแรงมากนะรุ่นนี้344โอ้โหสุดยอด แรงครับน่าสะสมฮะ นี่จะเป็นนี่ฮะเป็นกันลื่นเนาะคล้ายๆกันลื่นเลยครับแล้วก็นี่เป็น เจาะผ่อนฮะเป็นสีทองอาจจะไม่เงานะครับเป็นสีทอง กล้องนอกอันนี้ไฟเบอร์ออปติก นะครับนี่ไม่มีสีดำ นี่เป็นลายครับเป็นแนวน่าจะเป็นก๊อก34นะฮะประมาณนี้ นะครับผมสวยงามฮะ ประมาณนี้เนาะงานของอาร์มี่ก็ถือว่าโอเคนะ ครับนี่บอกแม็กยาวเลยโอเคนะครับผมไปแล้วนี่พิมพ์ว่าก๊อกด้วย <laughs> โอเคนะครับไม่ดีรอเราก็ยิงเลยนะครับผม แม่นหรือเปล่า โอ้โหแม่นนะเนี่ย โอ้โหสุดยอด โอ้โหคาสไลด์โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะฮะ ลองอีกสักชุดไหมฮะเนี่ยปึ๊บ ก็คงจะนั่นหน่อย โดดมันนะครับแมกกาซีนยาวอยู่แล้วฮะได้เปรียบ นะครับตึ๊ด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  นี่ครับคือน่าสะสมนะครับผมบางรุ่นเราก็ได้เห็นละการทำงานเนาะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้ทดสอบแล้วก็ไม่เห็นนะฮะ โอเคนะครับไปเลยโอเคนะ ยิงไปรีเลาะ โอ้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  <laughs> โอเคนะครับเหมือนเดิมก็สไตล์ของเรานะครับก็สนใจนะฮะรุ่นนี้นะเป็น ของ Army นะครับ R34-1 ก็คือคล้ายๆจอห์นวิกนะฮะรุ่นก๊อก34นะประมาณผมว่าโอเคนะครับสนใจ option ก็พร้อม 5,000 บาทเองฮะพร้อม option 1 2 3 4 5 อย่างนะครับก็พร้อมเล่นนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมสนใจทักมานะครับ พร้อมจัดส่งให้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ